ผู้โดยสารบ่น ปฏิรูปรถเมล์สัมปทาน เจ็ดสิบเจ็ด เส้นทาง เอกชนมีรถน้อย รอนาน บางสายมีรถวิ่งแค่หนึ่งคัน ผู้โดยสารบ่นปฏิรูปรถเมล์คมนาคม โปรโมทรถเมล์ไฟฟ้า ไทยสมายล์บัส เปิดวิ่ง เจ็ดสิบเอ็ด เส้นทาง ขนรถจอดโชว์พรึบ แต่มีวิ่งจริงน้อย รอนานเป็นชั่วโมง เที่ยวสุดท้ายหมดไว แฉ เหตุบางเส้นทางมีรถวิ่งหนึ่งคัน แถมเปิดแอป ที เอส บี Go แต่ไม่เสถียร วงในชี้ ปมเหตุรถผลิตไม่ทัน แบตเตอรี่ยังมีปัญหา รายงานข่าวแจ้งว่า การที่กรมการขนส่งทางบก ได้ประกาศให้ผู้ประกอบการเดินรถยื่นขอใบอนุญาตประกอบการขนส่งประจำทาง เส้นทางหมวดหนึ่ง ตามแนวทางการปฏิรูปรถโดยสารประจำทางในเขตกรุงเทพมหานคร และจังหวัดที่มีเส้นทางต่อเนื่อง จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด เส้นทาง เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งปรากฏว่าบริษัทไทยสมายล์บัสจำกัด ได้รับอนุมัติให้ออกใบอนุญาตประกอบการขนส่งประจำทาง จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด เส้นทาง โดยคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลาง ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยไทยสมายล์บัสต้องนำรถเข้าดำเนินการทางทะเบียน และภาษีรถพร้อมทั้งจัดเดินรถตามเงื่อนไขภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีการขอผ่อนผันอีก หกสิบ วัน โดยสิ้นสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น จากการตรวจสอบข้อมูลที่มีการเผยแพร่ในเพจเกี่ยวกับรถเมล์เพจ แบงคอกบัสคลับ ดอท คอม ชุมชนคนรักรถเมล์เพจรถเมล์ไทยแฟนคลับ รถเมล์ไทย พบว่าบริษัทไทยสมายล์บัสได้มีการนำรถวิ่งให้บริการใน เจ็ดสิบเอ็ด เส้นทางที่ได้รับใบอนุญาตครบตามกำหนด แต่พบว่ารถที่มีการวิ่งให้บริการในแต่ละเส้นทาง มีจำนวนน้อยเกินไป ผู้โดยสารประสบปัญหาการรอรถนาน เช่น เส้นทางใหม่ สาย สี่ ขีด สองเก้า อี แสมดำ สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ จตุจักรทางด่วน พบว่ามีรถวิ่งเพียงหนึ่งคัน มีกำหนด สาม เที่ยวต่อวัน สาย สี่ ขีด สามสิบสี่ ใหม่ วงกลมเคหะธนบุรีพระประแดง พบว่ามีรถเพียงหนึ่งคัน เส้นทางใหม่สาย หนึ่ง ขีด เก้า อี ใหม่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ทางด่วน มีรถวิ่งสองคันเป็นต้น นอกจากนี้ยังพบว่ามีร้องเรียนว่ามีจำนวนรถมีน้อย แอปใช้การไม่ได้ รอรถนานเป็นชั่วโมง และยังเลิกวิ่งเที่ยวสุดท้ายไว โดยพบว่ารถในหลายเส้นทางหมดเที่ยวสุดท้ายเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ สิบเก้านาฬิกา จากเดิมที่วิ่งบริการไปถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และที่ผ่านมาผู้โดยสารรถเมล์จะตรวจสอบติดตามเส้นทางและเช็คสถานะรถโดยสารประจำทางภายในกรุงเทพและปริมณฑลผ่านทางแอปพลิเคชัน Via Bus ผ่านแอป แต่ไทยสมายล์บัสไม่เข้าร่วมแอปนี้ โดยมีแอปพลิเคชัน ที เอส บี Go ของตนเองขึ้นมา แต่ที่ผ่านมาผู้โดยสารเข้าไปตรวจสอบสถานะรถไม่ได้ เจอปัญหาแอปยังไม่เสถียร ซึ่งทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะจำนวนรถน้อยนั่นเอง รายงานข่าวระบุว่าภาพรวมในแต่ละเส้นทางมีรถแค่ สามถึงสี่ คัน ซึ่งทางบริษัทอาจมีปัญหาในการผลิตรถไม่ทัน และที่ผ่านมายังพบว่าการผลิตช่วงแรกอาจยังมีปัญหาที่ต้องปรับปรุงโดยเฉพาะแบตเตอรี่ที่ทำให้รถที่ออกมาวิ่งช่วงแรกหลายร้อยคันมีปัญหา และพบแบตเตอรี่ร้อนทำให้รถวิ่งจอดตายกลางทาง ซึ่งนอกจากรถน้อยแล้ว ยังพบว่ามีปัญหาขาดแคลนพนักงานอีกด้วย โดยพบว่าพนักงานต้องทำงานไม่มีวันหยุด พร้อมทำงานล่วงเวลาหรือ โอ ที ทุกวัน จนมีพนักงานร้องต่อแรงงานจังหวัด เรื่องทำงานเกินกฎหมายกำหนด รายงานข่าวระบุต่ออีกว่า ที่ผ่านมาบริษัทมีการจัดงานเปิดตัวรถเมล์ไฟฟ้าในแต่ละสายแล้ว พบว่ามีการนำรถเมล์ไฟฟ้าจำนวนมากจอดโชว์ ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการโยกรถจากเส้นทางอื่นมาโชว์หรือไม่ ขณะที่เมื่อเปิดวิ่งจริงกลับมีรถไม่กี่คัน ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการ และบางเส้นทางที่มีรถขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือขสมก.ให้บริการอยู่เดิม เช่นสาย สิบเอ็ด สิบสอง เก้าสิบเจ็ด ห้าห้าห้า เบื้องต้นยังคงให้ขสมก.วิ่งร่วมกันไปก่อนในเส้นทางเดิม จนกว่าไทยสมายล์บัสจะพร้อมเดินรถเต็มกำลัง และรอคำสั่งจากขนส่งให้ขสมก.ถอนรถออกต่อไปในอนาคต ทั้งนี้ตามเงื่อนไขใบอนุญาตขนส่งทางบก ได้กำหนดจำนวนที่จะต้องบรรจุรถขั้นต่ำขั้นสูงในแต่ละเส้นทาง รวมถึงกำหนดเที่ยววิ่งขั้นต่ำต่อวันไว้ แต่ในความเป็นจริงพบว่าบริษัทยังไม่สามารถให้บริการได้ตามจำนวนขั้นต่ำหลายเส้นทาง และมีคำถามว่าจำนวนขั้นต่ำที่กำหนดนั้นเพียงพอต่อความต้องการของผู้โดยสาร โดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนหรือไม่ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ขสมก.ยังคงต้องวิ่งในบางเส้นทางต่อไปเพื่อช่วยเอกชน ซึ่งหากยึดตามเงื่อนไขจำนวนรถขั้นสูงจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด เส้นทางของไทยสมายล์บัสจะต้องมีรถจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ คัน และหากรวมกับผู้ประกอบการอีก สอง ราย หก เส้นทาง รวมเป็น เจ็ดสิบเจ็ด เส้นทาง จะต้องมีรถเมล์ไฟฟ้าจำนวน สองพันสองร้อยสี่สิบ คัน ขณะที่ทางกระทรวงคมนาคมระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีรถเมล์ไฟฟ้าให้บริการจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คัน ซึ่งอาจจะเป็นการกำหนดตามจำนวนการบรรจุรถขั้นต่ำ ซึ่งน้อยกว่าจำนวนรถที่เต็มอัตราบริการเกือบพันคัน จึงไม่แปลกที่ผู้โดยสารต้องรอรถแต่ละสายนานเป็นชั่วโมง